สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a nice brain นะครับ ความรู้ขนาดกระชับ สิบห้า นาทีนะครับ จะพยายามเล่าให้อยู่ในเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมขออนุญาตลาหยุดไปประมาณสัก สาม วันน่าจะได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เอ่อ ปัจจัยนะฮะ เหตุผลที่ทำให้จะต้องลาหยุดไลฟ์ไปเนี่ยก็ปรากฏอยู่บนใบหน้านะครับ ก็คือว่าผมไปล้มมานะฮะ แล้วก็เป็นแผลที่ จริงๆจะว่าไปก็ฉกรรจ์ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเย็บไปทั้งหมด สิบหก เข็มนะครับ แล้วก็เป็นแผลลึกพอสมควรนะครับ คือคางมันไปทิ่มพื้น แล้วก็ เอ่อจริงๆเกิดการบาดเจ็บที่กระดูกขากรรไกรด้วยนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะขยับปากได้อย่าง smooth สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พูดได้ปกตินะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเห็นผมหัวเราะน้อยนะฮะ หรือว่าผมอ้าปากน้อยเนี่ย ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจไว้นะครับ ว่าขากรรไกรเนี่ยมันยังไม่กลับคืนสภาพปกติ สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คิดว่าสามารถที่จะทำงานได้นะฮะ แล้วก็นัดคุณหมอตัดไหมเนี่ยไว้วันอังคารนะครับ ซึ่งหลายคนก็แซวมานะฮะว่า จริงๆแล้วไปผ่าคางเพื่อที่แบบทำ V shape หรือเปล่านะฮะ ก็ <laughs> ขอแก้ข่าวนะครับว่าไม่ใช่นะฮะเป็นการล้มหน้าทิ่มลงไปนะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะฮะ ขออ่าอภัยด้วยที่หายไปนะครับก็โหมีคนทักเข้ามาเยอะเลยนะฮะขอบคุณนะครับทุกความห่วงใยนะครับ มีคนบอกว่ายังดูบวมอยู่นะฮะใช่ฮะนี่ยุบไปแล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆณวันที่เกิดเหตุเลยนี่ก็จะบวมกว่านี้ เยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา warm up กันนะครับโดยที่จะเปิดรายการ Have a nice brain เนี่ยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะกลับมาพบเจอกันเนี่ยในวันเสาร์อาทิตย์นะครับแบบกระชับแบบนี้เนี่ยกันทุกเสาร์อาทิตย์แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะเจอกันใน Have a nice day นะครับตามเดิมก็คือ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับนั่นก็คือ Vital Class นะครับ Care for Better Life ใส่ใจทุกรายละเอียดการผลิตดูแลคุณเพื่อชีวิตที่ดีกว่า คิดถึงคนแคร์คิดถึง Vital Care นะครับขอบคุณ Vital Care นะครับ โอเคครับผมวันนี้เนี่ยก็ตั้งชื่อหัวข้อเอาไว้นะฮะว่า ผู้หญิงชอบผู้ชายเลวจริงหรือเมื่อกี้คุณผู้ฟังท่านหนึ่งบอกว่าหัวข้อรุนแรงนะฮะหัวข้อแรงได้ใจนะครับ มีเอ่อคุณ ทีคนัทเหรอฮะบอกว่าเขาไม่ชอบเรานะฮะ <laughs> ต่อยนะฮะต่อยบอกแวะมาดูคางนะครับ โอเคก็ผมหยิบหนังสือเล่มนี้นะฮะมาชวนคุยกันนะครับหนังสือชื่ออย่าชวนเธอไปดูหนังรักนะฮะของอาจารย์นำชัยชีววิวัฒน์นะครับซึ่งก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลายๆอย่างนะฮะหนังสือเล่มนี้อ่านสนุกนะครับก็เอาไว้บอกเล่านะฮะถึงพฤติกรรมแปลกๆที่มันมีอารมณ์มีฮอร์โมนนะฮะมีสารเคมีในร่างกายของเราเนี่ยที่มันสร้างให้เกิดพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยขึ้นมานะครับผมจะลองหยิบขึ้นมาเนี่ยที่บอกว่าชวนคุยเพราะว่าจะเล่าถึงเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะฮะแล้วก็อยากจะชวนคุยต่อด้วยว่าประสบการณ์ของเพื่อนๆผู้ฟังแต่ละคนเนี่ยเจอมาแบบไหน มันเหมือนหรือมันต่างยังไงนะครับแล้วก็ผมคิดว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าพฤติกรรมของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยช่วงอายุและประสบการณ์ชีวิตด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ความชอบว่าเราชอบคนแบบไหนมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันนะฮะ ลองดูนะครับว่าสมมติฐานนี้เนี่ยมันเป็นจริงไหมที่ยกหัวข้อนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเรามักจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมครับเวลาที่คนเราเนี่ยรักกัน แล้วเวลาจะเลิกเนี่ยเขาจะให้เหตุผลบอกว่าเพราะว่าเธอดีเกินไปนะครับ จริงๆแล้วเหตุผลแบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผู้หญิงเคยโดนบ้างไหมนะฮะคือเธอดีเกินไปแต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะโดนกันเยอะนะครับคือมันเหมือนกับไอ้คำว่าดีเกินไปเนี่ยมันมีความหมายอย่างอื่นด้วยก็คือว่า เธอน่าเบื่อเธออาจจะแบบดูแล้วมันจืดๆอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำที่เวลาผู้ชายที่อกหักเนี่ยได้ยินแล้วก็จะแบบว่างั้นกูเลวซะเลยดีไหมนะฮะ <laughs> ผมเองเนี่ยกับเพื่อนๆก็เคยคุยเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆ แล้วตอนที่เป็นเด็กมัธยมนะครับ ผมว่าผมก็อาจจะเป็นคนที่ ดู ดูเป็นคนจืดชืดนะฮะคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้เพื่อนอาจจะบอกว่าช่วยลดลดความเลวลงบ้างนะฮะ <laughs> ก็อาจจะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจารย์นำชัยนะฮะเขายกงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับ ขึ้นมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำศัพท์เลยนะฮะว่า nice guy syndrome หรือว่ากลุ่มอาการของคนดีนะฮะ นั่นแปลว่ามันเป็นปัญหาหนึ่ง ปัญหาที่คนที่เป็น nice guy เนี่ยอาจจะรู้สึกนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมพวกฉันเนี่ยถึงผิดด้วยนะฮะ บรรดา nice guy ทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะถูกนิยามนะครับว่าเป็นคนที่มีน้ำใจเอาใจใส่นะครับ ช่างเอาอกเอาใจ หรืออาจจะมีนิสัยในทางลบก็ได้ ทางลบเนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปนะฮะ ก็คือว่าไอ้ความ nice ทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งความไม่น่าดึงดูดนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้น่าเบื่อด้วยนะฮะ เรื่องเนี่ยมันก็เลยเริ่มที่ตรงนี้นะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งในประเทศแคนาดานะครับ เขาไปสำรวจนักศึกษาผู้หญิงนะฮะ ในมหาวิทยาลัยเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนนะครับ แล้วก็ ในจำนวนเนี่ยมีมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า หนุ่มๆคนดีทั้งหลายเนี่ยมักจะมีคู่เนี่ย ก็คือมีแฟนเนี่ยนะฮะน้อยกว่าบรรดาแบดบอยคนอื่นๆนะครับ แต่เวลาถามพวกเธอไปแล้วเนี่ยว่าแล้วเธอล่ะอยากจะมีแฟนเนี่ยเป็น nice guy หรือว่า bad boy มากกว่ากันนะครับคำถามมันมีความคำตอบเนี่ยมีความสลับซับซ้อนอยู่นะฮะก็คือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งอีกเหมือนกันที่บอกว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ กับบรรดาคนดีๆเนี่ยมากกว่าคนที่น่ารักน่ารักเนี่ยนะฮะทีนี้ มันแตกต่างกันตรงไหน ผมว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะตอบตัวเองในใจไปด้วยเหมือนกันนะครับว่าทำไมบางช่วงเราอยากได้ bad boy ทำไมบางช่วงเราอยากได้ nice guy นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากตามจำนวนแล้วเนี่ยมันก็ปรากฏออกมานะฮะเป็นตัวเลขว่าบรรดา nice guy เด็กน่ารักทั้งหลายเนี่ยจะมีโอกาสมีคู่ควงแล้วก็คู่นอนเนี่ยนะฮะน้อยกว่า คนที่เป็น bad boy แต่ว่าเป็นที่ต้องการนะครับสำหรับความสัมพันธ์ระยะยาวมากกว่าว่าง่ายๆคือพ่อของลูกเนี่ยอยากให้เป็น nice guy <laughs> แต่ว่าถ้าแฟนอ่ะโอ้โหกำลังแบบไปเที่ยวควงกันสนุกสนานเนี่ยนะฮะอาจจะอยากได้ bad boy มันเร้าใจกว่านะครับมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งชื่อสนุกดีนะฮะชื่อว่า Who is James Bond The Dark Triad as a Agentic Social Style นะครับก็คือ Who is James Bond เนี่ยแหละ คืองานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย เข้าไปศึกษานะครับว่ามันมีนิสัยด้านด้านมืดเนี่ยของคนเราอยู่สามอย่างนะครับนั่นก็คือหนึ่งคือความหลงตัวเองนะฮะสองคือความไม่ซื่อสัตย์ และสามเนี่ยคือความไม่รู้ผิดชอบชั่วดีหรืออาจจะเรียกว่าใจร้ายใจดำก็ได้คำว่าไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันลองนึกถึงภาพหนังเจมส์บอนด์นะฮะ เขาสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะ มีกลเม็ดเด็ดพรายนะครับหรือเอาปืนขึ้นมายิงคนเนี่ยได้ ซึ่งไอ้เส้นแบ่งบางๆเนี่ยมันทำให้ความเร้าใจเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับคือมันไม่รู้อะไรดีอะไรเลวกันแน่แต่ว่าคนแบบนี้สามารถที่จะทำได้นะครับไอ้เจ้าสามคุณสมบัติแบบนี้หนึ่งหลงตัวเองสองไม่ซื่อสัตย์แล้วก็สามก็คือเส้นบางๆระหว่างผิดชอบชั่วดีเนี่ยนะฮะมันก่อให้เกิดบุคลิกคล้ายๆเจมส์บอนด์ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจว่า เวลาที่เราดูหนังนะฮะเจมส์บอนด์เนี่ยมันเป็นพระเอกที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็มีเสน่ห์ยั่วยวนมากกับหญิงสาวทั้งหลายหญิงสาวสุดเซ็กซี่ผู้หญิงของบอนด์ทั้งหลายนี่คือแบบเจ๋งมากทั้งทั้งนั้นนะฮะ เขาก็บอกว่า บุคลิกแบบนี้แหละที่มันเพิ่มความเซ็กซี่แล้วก็ดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะครับ ซึ่งพอไปทำสำรวจเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็มีตัวเลขออกมานะฮะว่าผู้ชายชาวอังกฤษเนี่ย <coughs> มีกลยุทธ์ ดึงดูดใจผู้หญิงเนี่ยสองแบบด้วยกันใหญ่ๆผมว่าไม่ต่างจากผู้ชายไทยนะฮะอาจจะมีความสัดส่วนที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง หนึ่งก็คือทำตัวให้เพลย์บอยไปเลยนะครับเพราะเพลย์บอยเนี่ยมีแรงดึงดูดสูง อีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำอกน้ำใจนะฮะเข้าอกเข้าใจรับฟังซื่อสัตย์ เป็นแบบ เหมือนกับเป็นแฟนที่แสนดีแบบนั้นนะฮะทั้งสองแบบนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่นะฮะแต่อย่างที่เมื่อกี้บอกไปครับแล้วตรงนี้แหละเป็นส่วนที่ขีดเส้นใต้นะครับนั่นก็คือ ผู้หญิงในช่วงวัยรุ่นและวัยสาวเนี่ยนะฮะอาจจะอยากควงกับแบดบอยแต่พอเขาเริ่มหาคู่ครองนะฮะหาคู่ชีวิตแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มอยากได้หัวหน้าครอบครัวหรือว่าคนที่มาคู่คู่เขาเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ไว้ใจได้ นะครับตรงนี้มีความน่าสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปสังเกตเพื่อนๆดูก็ได้ บรรดาหนุ่มๆแบดบอยทั้งหลายเนี่ยตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยเฟี้ยวมากนะฮะ <laughs> คืออาจจะโอ้โหเปลี่ยนแฟนไม่ซ้ำหน้าเลยแต่เวลาที่เรียนจบไปแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีแฟนนะครับคือเพื่อนๆแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยคนที่เคยเป็นแบดบอยเนี่ยบางคนยังหาแฟนอยู่เลย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า เวลาที่เราจะตอบคำถามเนี้ยว่าผู้หญิงชอบผู้ชายเลวจริงเหรอไอ้คำว่าเลวมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ก็เป็นแบดบอยเนี่ยแหละนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ช่วงวัยของผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับผมว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่หลายๆช่วงวัยเนี่ยอาจจะบอกมาก็ได้นะฮะว่าในตอนเนี้ยคุณเลือกผู้ชายที่เร้าใจหรือคุณเลือกผู้ชายที่มั่นคงมากกว่ากันนะครับมั่นคงก็คือเชื่อถือได้นะฮะอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออไว้ใจเขาได้แบบนั้นนะฮะพิมพ์บอกกันเข้ามาก็ได้นะครับ แล้วก็ในนี้นะฮะหนังสือเล่มนี้ก็ยังบอกอีกนะครับว่า เหตุที่คนหนุ่มที่เป็นคนดีเนี่ย มีภาพลักษณ์เป็นคนน่าเบื่อเนี่ย มันอาจจะมีรายละเอียดของมันอยู่ผมว่าตรงนี้ผู้ชายฟังอาจจะเป็นประโยชน์นะฮะเพราะผมอ่านแล้วผมก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าเวลาที่บอกว่า nice guy มันน่าเบื่อเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คนที่ nice มากเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนไม่มั่นคงในตัวเอง ไม่มีความมั่นอกมั่นใจสมมุติผู้หญิงถามว่ากินอะไรกันดีเขาก็จะแบบว่าก็เธอเลือกเลยแล้วกันอะไรก็ได้นะครับเวลาเข้าไปหาผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจอ่ะเหมือนเราเนี่ยมีความถ้าเป็นผมเนี่ยสมัยผมผมก็คือตัวผมเองเนี่ยก็เหมือนหมามองเครื่องบินนะฮะ <laughs> คือมีความรู้สึกต้อยต่ำกว่าแล้วเวลาที่เราเข้าไปจีบผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะเอาคนนี้มาเป็นแฟนทำไมนะฮะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่แค่จืดชืดแต่มันมีความไม่มั่นใจเนี่ยอยู่ในตัวเองด้วยนะฮะผู้หญิงอาจจะรู้สึกได้นะครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยผลักภาระความรับผิดชอบ ให้กับตัวเธอเนี่ยมากเกินไปเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้วยไม่ค่อยอยากจะไปเที่ยวด้วยนะฮะฉะนั้นก็อาจจะเพิ่ม ไอ้เจ้าความมั่นอกมั่นใจซึ่งผมว่ามันอาจจะมาพร้อมกันนะครับกับความที่แคร์คนอื่นน้อยลงก็ได้นะฮะก็ตัดสินใจบ้างนะครับอาจจะเลือกเขาเลือกว่าเอองั้นเราไปกินที่นี่กันไหมงั้นเราไปเที่ยวที่นี่กันไหมเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบนเส้นทางของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้เราพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็ ไอ้เจ้านิสัยของเราเนี่ยขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับผู้ชายหลายๆคนเนี่ย เอ่ออาจจะเคยมีความไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อนแต่พอเวลาเปลี่ยนไปนะครับก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วผู้หญิงก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมั่นคงมากขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจารย์นำชัยจบลงนะฮะด้วยการพูดถึงพฤติกรรมของสัตว์นะครับซึ่งน่าสนใจดีก็เลยอยากเล่าให้ฟังนะฮะ เขาบอกว่าบรรดานกหลายชนิดที่มีพฤติกรรมแบบผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยนะฮะเราก็จะ ได้ยินมาใช่ไหมฮะอย่างนกเงือกหรืออะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะเข้าใจแบบนั้นนะครับแต่พอมีการไปเก็บตัวอย่างจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกนกจำนวนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือหนึ่งในสามเลยเนี่ย ในรังที่พ่อและแม่ช่วยกันดูแลเนี่ยไม่ได้เป็นลูก ของพ่อ ไอ้ตัวนั้นน่ะ <laughs> คือพ่อแม่เนี่ยถูกคาดหวังว่ามันควรจะรักกันแค่สองคนใช่ไหมฮะเพราะว่ามันไม่นอกใจกันน่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่เองเนี่ยก็ไปนอกใจพ่อด้วยเหมือนกันนะครับแล้วพ่อก็มาเลี้ยงลูกนกเนี่ยถึงหนึ่งในสามเลยนะฮะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ไปลิงก์กันกับการที่บรรดาสาวๆทั้งหลายเนี่ยจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกคู่นะครับซึ่งคู่เนี่ยมันก็มีหลายระดับใช่ไหมฮะอาจจะเป็นตั้งแต่คู่ควง คู่นอนนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นคู่ชีวิตนะครับการเลือกคู่เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากนะครับบางครั้งเนี่ยเลือกละเอียดมากเลือกถึงฐานะเลือกถึงนิสัยใจคอศีลเสมอกันหรือเปล่านะครับ แต่บางครั้งก็เลือกโดยที่พุ่งตรงเนี่ยไปที่สรีรวิทยาเลยซึ่งจริงๆมันก็เป็นธรรมชาติพื้นฐานมากนะฮะของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดรวมถึงมนุษย์ด้วยปฏิเสธไม่ได้นะครับเขาก็เลยบอกว่า ไอ้เจ้าการเลือกโดยสรีรวิทยาเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกันครับกับความเป็นแบดบอย ก็คือ คนที่มีนิสัยหุนหันพลันแล่นนะครับอาจจะหยาบกระด้างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ มีความ มาโชว์นะฮะ <laughs> ถ้าเป็นก็คือมีความแมนๆเนี่ยมากๆเป็นพิเศษเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศชายนะครับหรือว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยสูง ฉะนั้นเวลาผู้หญิงเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนไหวนะครับหรือในนี้เนี่ยก็บอกว่าช่วงเวลาตกไข่เนี่ยนะฮะ ก็จะถูกกระตุ้นจากบุคลิกลักษณะแบบนี้เนี่ยของเพศชายเนี่ยมากเป็นพิเศษ ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ผู้หญิงอ่อนไหวมากๆก็อาจจะรู้สึกกับแบดบอยเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะฮะรู้สึกว่าโหมันเร้าใจเหลือเกินมันแบบว่าน่าเข้าใกล้อยากที่จะไปเที่ยวด้วยอะไรแบบนี้นะฮะฉะนั้นก็เลยอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยเหมือนกันนะครับว่าบางช่วงเวลาผู้หญิงอาจจะหวั่นไหวกับแบดบอยเป็นพิเศษแต่ในช่วงเวลาปกติเนี่ยช่วงเวลาที่ อาจจะไม่ได้มีภาวะทางกายอะไรมากเนี่ยนะฮะแล้วก็ยัง think slow อยู่นะครับก็จะคำนวณปัจจัยอะไรหลายๆอย่างมากเพราะฉะนั้นการที่ มีคนคนนึงมาคุกเข่าแล้วก็ยื่นแหวนให้เนี่ยนะฮะแล้วผู้หญิงจะ say yes หรือ no เนี่ยอันนั้นเนี่ยเขาคิดเยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นคู่ชีวิตละมันไม่ใช่แฟนแล้วนะครับก็ฉะนั้นเหตุผลเหล่านี้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจว่าเราก็สามารถเช็คตัวเองได้ด้วยผู้ชายเองก็สามารถทำความเข้าใจได้ด้วยนะครับว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันถูกตัดสินเนี่ยจากปัจจัยอะไรที่แตกต่างกันนะฮะตามช่วงเวลาตามช่วงวัยตามสถานการณ์ในชีวิตนะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีผลวิจัยนะฮะที่บรรดาสาวๆเนี่ยที่เป็นโสดนะครับกับที่มีคู่เนี่ยนะฮะคือในระยะเวลาที่ตกไข่เนี่ยมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันก็คือว่าคนที่มีคู่แล้วมักจะหันมาชอบกลิ่นของคนที่แมนแมนก็คือเทสโทสเตอโรนเนี่ยสูงนะครับหรือมนุษย์ประเภทที่ ชอบเอาชนะคนอื่น <laughs> ก็คือผู้ชายที่มีความชายมากๆเนี่ยนะฮะในขณะที่คนที่เป็นโสดนะครับหรือไม่มีการตกไข่ไม่อยู่ในสภาวะที่ตกไข่เนี่ยก็ไม่ได้มีอาการที่จะชอบแบดบอยเนี่ยแต่อย่างใดนะฮะหมายถึงว่าอาจจะมีความเร้าใจเนี่ยน้อยกว่าฉะนั้นในช่วงเวลาเหล่านี้จึงสำคัญและ มีความเสี่ยงสูงนะฮะในหนังสือเขียนบอกว่ามีความเสี่ยงสูงที่ผู้หญิงจะนอกใจ คู่ตัวเองตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังตกไข่นะครับส่วนผู้ชายนี่ไม่ต้องพูดถึงกันนะฮะเพราะว่าผู้ชายเคยอ่านหนังสือมาเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีช่วงเวลาตกไข่เนี่ย อยู่บ้างใช่ไหมฮะเป็นช่วงๆแต่ผู้ชายเนี่ยผลิตสเปิร์มเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับก็ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าในเรื่องเดียวกันกับนกเงือกนะฮะในงานวิจัยเนี่ยก็ยังมีบอกด้วยนะครับว่าถ้าเราจับมนุษย์เนี่ยมาตรวจ เช็คกันดีๆเนี่ยนะฮะเราอาจจะค้นพบก็ได้นะครับว่า ลูกที่พ่อแม่เลี้ยงดูอยู่เนี่ยนะฮะอาจจะเป็นลูกของคนที่ไม่ใช่พ่อ นะฮะก็คือแม่เนี่ยอาจจะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะแล้วพ่อเนี่ยมาเลี้ยงดูลูกเนี่ยเหมือนนกที่ไม่รู้ว่าเป็นลูกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย และนี่คือเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับถ้าสนใจก็ลองไปหาอ่านกันได้นะฮะยังมีอีกหลายเรื่องด้วยกันผมหยิบขึ้นมาเพราะผมอยากจะชวนคุยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยจะบอกว่ามันเป็น bad boy หรือมันเป็น nice guy มันก็ไม่นิ่งเสมอไป นะครับแล้วก็ไอความ เกรงอกเกรงใจคนอื่นเนี่ยที่อาจจะเคยมีนะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนที่อาจจะ กล้าหาญมากขึ้นนะครับมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเมื่อวันเวลาผ่านไปก็ได้เราก็อาจจะมีแรงดึงดูดเนี่ยต่อเพศตรงข้ามมากขึ้นก็ได้นะครับหรือคนที่เคยเป็นแบดบอยมากๆในช่วงวัยรุ่นโตขึ้นเนี่ยก็อาจจะแบดน้อยลงนะฮะคิดถึงหัวอกหัวใจของคนอื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะกลายเป็นคนที่น่ารักมากเป็นสามีที่น่ารักมากๆเลยเนี่ยของภรรยาก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะฮะวันนี้อาจจะขออนุญาตพูดในมุมของผู้ชายเยอะสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหัวข้อเป็นแบบนั้นแต่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับเรื่องราวของคุณผู้หญิงทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดคือเนื้อหาของ Uh, Have a nice brain นะครับประจำวันนี้นะฮะวันนี้ถือว่าเรามา warm up กันนะครับผมลองบริหารขากรรไกรดูว่าผมยังสามารถพูดจาได้ชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับก็คิดว่าพอจะชัดเจนอยู่นะฮะแม้จะหัวเราะกว้างมากไม่ค่อยได้นะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ Vital Care นะครับ Care for Better Life ใส่ใจทุกรายละเอียดการผลิตดูแลคุณเพื่อชีวิตที่ดีกว่าคิดถึงคนแคร์คิดถึง Vital Care ขอบคุณ Vital Care นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาทักทายกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ต้อนรับหนังสือทั้งสองเล่มอย่างอบอุ่นมากๆนะครับตอนที่ก่อนจะ pre-order เนี่ย มีความกังวลว่าเอ๊ะเขาจะซื้อหนังสือเราหรือเปล่านะนะครับแต่ว่าเมื่อวานปล่อยไปหนึ่งวันเนี่ยตอนนี้กังวลอย่างอื่นครับว่ากูจะเซ็นยังไงหมดนะฮะ <laughs> คือรู้สึกว่ามันจะต้องเซ็นเยอะมากๆนะฮะตอนนี้นะผมว่าผมน่าจะต้องเซ็นหนังสือประมาณ คิดว่า หกพัน เล่มนะฮะจากยอดที่เห็นอยู่นะฮะก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ pre-order กันเข้ามานะครับหนังสือจะผลิตอย่างประณีตบรรจงสุดๆนะฮะแล้วก็น่าจะส่งถึงมือทุกท่านเนี่ยภายในเดือนธันวาคมตั้งแต่ต้นต้นเดือนนะครับใครที่ยังไม่ได้สั่งนะครับและสนใจสามารถลองเข้าไปดูได้ในเพจ Roundfinger นะครับแล้วก็กดสั่งกันได้เลยนะฮะหรือจะแอดไลน์ at roundfinger ก็ได้นะครับเห็นมีคนบอกว่าสั่งใน ไลน์ นี่คือง่ายมากเลยนะฮะผมยังไม่ได้ลองแต่ว่าทีมงานลองแล้วบอกว่าง่ายมากสะดวกมากนะครับก็ลองดูกันได้นะครับผมจริงๆก็ อยากจะชวนคุยต่อได้นะฮะแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีแรงก็เดี๋ยวอาจจะเปิดไลฟ์แล้วก็มานั่งคุยกันก็ได้นะครับก็ ผมจะไปตัดไหมวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรเกะกะรกหูรกตาทุกท่านตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้อาจจะยังมี ไอ้เจ้าพลาสเตอร์ยานี้แปะอยู่อีกสักหนึ่งวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาฟังกันแล้วก็เข้ามาพูดคุยขอบคุณความห่วงใยที่ส่งมาให้ทางคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆผู้ฟังใน Clubhouse ด้วยนะครับสวัสดีพี่เตาด้วยนะครับ ก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจ็ดโมงกับ Have a nice day นะครับผมจะมาเล่าเรื่องที่ค้างไว้ต่อนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ